ข้อ 33กำหนดเศษส่วน a ส่วน b a และ b ของเรามองเป็น1เอาเลขโดด2บวกเข้าไปทั้งเศษและส่วนได้2ส่วน3เลข2บวกเข้าไปทั้งเศษและส่วน มีค่าออกมาเป็น2ส่วน3เอาเลข3ไปลบทั้งเศษและส่วน ได้ออกมา1ส่วน2ก็ได้2สมการ2ตัวแปรนะ ทีนี้ก็คูณไขว้ก็จะเป็น 3a บวก6เท่ากับ 2b บวก4 3a ลบ 2b เท่ากับลบ2คูณไขว้สมการที่2ก็เป็น 2a ลบ6เท่ากับ b ลบ3 2a ลบ b เท่ากับ บวก3ใช่ไหม สมการที่2ก็แก้2สมการ2ตัวแปร ที่เอา1ลบกับ2คูณ2 1ลบกับ2คูณ2ก็คือ 3a ลบกับ 4a เป็นลบ a ก็2ลบ 2b ลบกับ ลบ 2b ก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้นะ 3a ลบ 2b นะฝั่งซ้ายลบกับ 4a ลบ 2b นะ ฝั่งซ้ายจะเป็นลบ a ฝั่งขวาก็คือ ลบ2ลบกับ6นะลบกับบวก6ก็คือลบ8มันจะได้ a เป็น8 a เท่ากับ8 b ก็เป็น13ฉะนั้น a บวก b ก็เป็น21 a บวก b คือ8บวก13เป็น21